ครับไม่กลัวต้องกลัวหมาหมาไม่มี ตอนนี้เดี๋ยวเริ่มปิดเลย หมาไม่มีสบาย ดูก่อนนะ ขึ้นหรือเปล่า ไม่กลัวถ้าไม่มีคนขึ้น คนขึ้นแล้ว คนขึ้นแล้ว ยินดีต้อนรับครับผมสวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ก็ประมาณ3ช่องแล้ว <laughs> 3ช่อง3ช่อง โอเค
เดี๋ยวก็นะ
หัน ได้เข้ามาเลย หันย้อนแสง หันมาข้างหน้าอะไรก็ได้ เอามาอะไรเข้ามาสัมภาษณ์อะไรก็ได้เอาเก้าอี้เดี๋ยวเก้าอี้ให้เก้าอี้สีแดงก็หยิบไปเลย โอเคมา อันนี้ออกช่วงไหนออกช่วงเที่ยงเหรอ
น่าจะเที่ยงค่ะ
โอเคได้ไม่มีปัญหา เอาสัมภาษณ์กัน
พี่แพ็คถือไหมอะ
ออกเที่ยงนะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับผม
คนเยอะไหมคะ
ก็เยอะนะแต่รับเฉพาะวันเสาร์มันก็เลยสบายหน่อย กล้องตรงใช่ไหมนะสอนเรา โอเคนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาตั้งนี่ก่อน
เดี๋ยวคุยกับ
เอาคุยกันนี่เราโอเคเลยมองหน้าน้อง
ใช่ครับเดี๋ยวผมคุยให้ครับ
ไม่ใช่เดี๋ยว
อ๋อน้ำอยู่นะน้ำข้างหลังนะรอแล้ว ผมนี่ก่อนลืมออกก่อน
ตื่นเต้นนิดนึงได้เจออาจารย์
ออกตื่นเต้นเหรอ
เป็นลูกศิษย์
เห็นลูกศิษย์อยู่
ติดตามอาจารย์มานานแล้วเนี่ย
ติดตามอยู่นะ
โอ้
ได้เจอแล้ว เดี๋ยววันศุกร์ก็ออกว่าควายต่อยกัน
ครับ
รายการคุยทะลุดราม่า
อ๋อ
ใช่ นะครับ
เอาวีฟ้าขึ้นโอเคโอเค
อ๋อฝ้าเอาได้ฝ้า เปิดพัดลมหน่อยไหมหรือว่ากลัวเสียงเข้า ไม่เป็นไรนะมันจะร้อน สบายสบาย
เมื่อวานอมรินทร์มาหาอาจารย์เหรอคะ
ใช่อมรินทร์มาหาเมื่อวาน
คำตอบก็ไม่ต่างกันหรอกอาจารย์
ไม่ตอบไม่ต่างกันแต่ว่าก็คือได้มีภาพผมไงใช่ไหมว่าเรามาทำข่าวจริงไงประมาณนั้นน่ะ ใช่ป่ะ แต่จริงๆแล้วข่าวนี้ใครออกก่อนนะไทยรัฐมาไทยรัฐออกก่อนนะ ไทยรัฐเล่นข่าวก่อนแล้วก็มาอมรินทร์
อาจารย์วันนี้มีโอกาสได้มาหาอาจารย์แล้วเนี่ยได้อยากให้อาจารย์ดูให้ผมได้ไหม
ดูเลยเหรอ
อยากให้อาจารย์ดูให้ผมได้ไหม
จะดูอะไรบอกก่อนดูเลย
ก็ดูวันเดือนปีเกิดแล้วก็ดู
โอ้ยผมไม่ได้ดูดวง
ไม่ใช่ครับดูมาถึงว่าดู ผมสภาพตอนเนี้ยเพราะว่าหลังจาก2
อ๋อ
ปีผ่านมาร่างกายตอนนี้มันเปลี่ยนครับเนี่ยขามัน
ร่างกายเหรอ เออใช่ ดูร่างกายแล้วดูมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
ใช่ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับมันเปลี่ยนไปเยอะเลย
ใช่ เอาเถอะเดี๋ยวเอาพรไปเดี๋ยวมีโอกาสเข้ามาเดี๋ยวจะให้เป็นคิวพิเศษ
ขอบคุณครับอาจารย์
โอเคโทรหากันบอกมาจากเวิร์กพอยต์เดี๋ยวผมให้คิวพิเศษให้ในวันนี้ก็รับสิทธิ์
ได้ครับอาจารย์
ถือว่าได้มาเจอกันแล้ว
ครับ โอเคยัง
ได้ไหม
คุณต้องเหยียบไปอีกไหม
โอเค
ค่ะอาจารย์ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยย้อนไปวันที่พี่โบมาขอ ความช่วยเหลืออาจารย์เหตุการณ์เป็นยังไงอะคะ
ก็น้องเขาก็เหมือนกับลูกศิษย์ปกติที่ต้องมานั่งรอคิวนะครับผมนะคือคิวของผมเนี่ยมันรับทั้งหมด168คิวต่อวันผมรับลูกศิษย์เฉพาะวันเสาร์ น้องโบเนี่ยจะมารอรับคิวตั้งแต่คืนวันศุกร์นะประมาณ5 ทุ่มแล้วก็ได้รับการรักษาตอนประมาณเกือบเที่ยงคืนของวันเสาร์ นะเขามาเขาก็ มีอาการเหมือนกับ มีอะไรบางอย่างเนี่ยแฝงอยู่ในตัวเขาอะโดยที่ดวงตาเขาเนี่ยไม่ใช่ดวงตาของเขามีวิญญาณเกาะอยู่อะครับผมนะ แล้วตอนที่เขาเข้ามาปั๊บเนี่ยผมก็เลยทักเอ๊ะทำไมหน้าโทรมจังว่าต่างๆปั๊บอ่ะผมก็เลยอ่านดูนะในใบที่เขาเขียนมาบอกมีอาการกินไม่ได้นะมา หลายเดือนแล้วนะ ไม่อยากออกไปไหนไม่อยากสุงสิงกับใครน้ำหนักสู้ผอม แล้วก็ดูโทรมอย่างที่เห็นนะครับผมนะในคลิป
เราได้ถามเขาไหมคะอาจารย์ว่าไปก่อนหน้านี้ไปทำอะไรมาหรือว่ายังไง
ก็เป็นน่าจะเป็นคนสนิทคนใกล้ตัวครับผมนะประมาณนั้นแหละก็คือทำของใส่น้องเขาแหละ อาจจะ
ณตอนนั้นเรารู้ไหมเขาพี่โบเขาเป็น
รู้พวกนี้มันจะบ่งบอกกันแล้วมองก็รู้แล้วว่าใครโดนใครไม่โดน ใช่
แล้วณตอนนั้นเรารู้ไหมพี่โบเป็นคนที่มีเป็นนางอะเป็นคนที่มี
ไม่รู้ผมไม่รู้เลยว่าเขามีชื่อเสียงเพราะหน้าตาเขาเหมือนนางงามหน้าตาเขาเหมือนซากศพมากกว่า
ก็คือเราเห็นชัดเลย
ไง คือเรามองปั๊บคือเขาโทรมอ่ะคือใครจะไปคิดเดินมาก็เหมือนลูกศิษย์คนทั่วไปไอ้คนที่มันมีพวกวิญญาณและสิ่งไม่ดีอยู่ในตัวเนี่ยมันก็คือเหมือนผีอ่ะเหมือนซากเหมือนศพที่มันผอมก็ลองอย่างนั้นอ่ะ เขานางงามไม่มีเลยนะ เข้ามาปั๊บมันบอกนางงามเอาชิบหายแล้วกูขอดูรูปมึงหน่อยดิก็ให้ดูปั๊บอ้าวเฮ้ยนางงามจริงนี่ว่าประกวดมิตร ที่ว่าเวทีใหญ่ระดับประเทศเลย ชิงไม่เคยแสดงหนังอะไรต่างๆแต่เขาไม่มีอ่ะ
ไอ้เคสแบบนี้สมมติถ้าเราไม่ได้รับการรักษาเนี่ยอาจารย์มันจะรุนแรงค่ะท่าน
ตายได้บ้าได้ แน่นอนเพราะว่าตอนนี้เขากินเขาเพิ่งเริ่มกินประมาณเกือบปีไง
แล้ว สิ่งที่อาจารย์เห็นในตัวของพี่โบอะค่ะ มันหนักถึงขั้นไหนแล้วอะ
ถามว่าหนักไหมก็ประมาณ 40% ในตัวแล้วล่ะคือเป็นผีแล้วตัวเขาก็ประมาณ60อ่ะ ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันมากไปกว่านั้นปั๊บเนี่ยเขาจะหนักกว่านี้อาการอ่ะนะ อาจจะแบบเดินไม่ไหวลุกไม่ไหวแล้วก็อาจจะคิดสั้นฆ่าตัวตายก็ได้พวกเนี้ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่ไปหาทางการแพทย์มานะเขาไปรักษามาไม่รู้กี่ที่แล้วนะหมดเงินไปเป็นแสนแล้วนะครับ ก็ไม่หาคือไม่สามารถตอบโจทย์เขาได้เขาก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรปกติเลือดปกติทุกอย่างปกติจนมาหาผมเนี่ยเขาดีขึ้นทันตาเห็นเลย
อันนี้คือท้ายอยากให้อาจารย์ฝากบอกหน่อยบางคนไม่เชื่ออย่างเงี้ยว่าอ้าวมันจริงเหรออะไรเงี้ยเมคกันหรือเปล่าหรือ
คือถ้าเกิดไม่เชื่อนะคนไม่เชื่อเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแหละนะแต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวแล้วตัวเองเหมือนน้องโบเนี่ยแม่งไม่เชื่อเลย ไม่มาหรอกแม่นี่เรียกให้มาให้มาให้มาก็ไม่มาไม่ยอมมาไม่ยอมมาจนแบบคนรู้จักกันที่เขานับถือเนี่ยทักบอกให้มาที่นี่พามา แล้วเขาก็เห็นแล้วเขาก็หายอ่ะ ถูกป่ะแล้วถามว่าเงินทองไม่เรียกร้องอ่ะเอาง่ายๆพวกก็คือพวกที่อิจฉามึงไม่พายเอาตีนละน้ำอ่ะพวกเนี้ยนะ
อั โอเคพี่แพ้ ก็คือมันเห็นชัดเลยนะ
อะไรนะ
เห็นชัดเลยใช่ไหม
มันเห็นนะ
มันเห็นเป็นลักษณะแบบไหน
ก็ดูคือพวกนี้วิญญาณน่ะมันเป็นลักษณะเป็นเงาอยู่แล้วเป็นลักษณะโปร่งใส
ค่ะ
โปร่งใสอยู่แล้วเงาดำเงาแสงสว่างอะไรต่างๆขึ้นอยู่กับเวรกรรมของแต่ละคนนะถ้าเกิดใสถ้าเกิดเห็นแบบเป็นใสๆเนี่ยมันก็เป็นวิญญาณที่ดีถ้าเกิดเป็นสีดำๆค้ำๆมืดๆเงาตะคุ่มตะคุ่มเนี่ยก็เป็นวิญญาณที่ติดกรรมมีกรรมวิญญาณที่ไม่ดีมีความเครียดแค้นอะไรต่างๆเนี่ย
แล้วของที่เจอในโอ้โหเป็นของในลักษณะ
ไม่ดีอะคืออาจจะได้รับมาจากของกินจากน้ำดื่มดูทรงแล้วอะนะไปรับน้ำดื่มของคนที่รู้จักกันมากินโดยไม่รู้ตัวอาจจะคนสนิทเรื่องต่างไงทำให้เขาเนี่ยมีอาการแบบเนี้ยนะ
ตอนนี้
อ๋ออินเสิร์ต
ได้
อ๋อก็คือมันก็จะเห็นเป็น
เป็นเงาเงาอ่ะพวกวิญญาณมันมีทางที่จะเห็นแบบเป็นหน้าตาชัดเจนเหมือนเราหรอกมันไม่มีกายเนื้อ มันมีแต่ดวงจิตใช่ไหมล่ะ
ตามเหรอคะหรือว่า
ตามพวกนี้มันจะตาม
ที่แท้ต้องระวังนะต้องภาคอีสานกันนะด้วยเรากินคนสุภาพ
ตั้งแต่ผมกลับจากเหนือผมผิดปกติร่างกาย
ใช่ใช่
เพราะผมไปเจอผี
เจอผีเข้าใจบางทีเนี่ยพวกนี้บางทีอาจจะมาในรูปแบบของลมเพลลมพัดไปเกาะไปแกะมาแฝงกินพวกนี้มันหากินเองไม่ได้อะมันเจอคนปั๊บเนี่ยมันก็อยู่ตามกระเพาะอาหารเราตามลำไส้เรา
โรงแรม
ของแบบนี้มันมีวิธีการป้องกันเบื้องต้นไหมคะ
ต้องใช้ของเฉพาะเลยคือของที่กันผีโดยเฉพาะอย่างพระถ้าเกิดเสน่ห์เมตตาก็กันผีไม่ได้เครื่องรางเมตตาก็กันผีไม่ได้แต่เครื่องรางที่กันผีคือพวกมีดหมอหรือว่าท้าวเวสสุวรรณโนหรือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ฆราวาสเนี่ยที่เขาสร้างเฉพาะกันภูตผีปีศาจบทเฉพาะของมัน
อ๋อ
พอพระยังโดนผีเข้าเลย เห็นป่ะ ที่มาหาผมเนี่ย เอาถามมาได้เลยถามมาได้เลยถามมาได้เลย
ถามเพื่อนเก็บยังเก็บยัง
เอาเลยไม่หรอก รู้ไง
อันนี้เขาติดต่อทางอาจารย์มาทางไหนทางไลน์
นี่ผ่านน้าสอยเนี่ยคนจองคิวเนี่ย
อ๋อ
คือเขาจะมี เบอร์โทรของคนที่ให้คิวอยู่3คนก็ติดต่อมาบอกว่าให้มาเอาคิวของวันศุกร์เลยทีนี้วันศุกร์ให้วันเสาร์ทีนี้เขาจะมาตั้งแต่วันศุกร์มานอนรอกลางเต็นท์นอนหน้าบ้านเนี่ยมาทำข่าวได้เลยว่ากลางเต็นท์นอนเหมือนกับคนมารอรักษา
จะให้อาจารย์เจอของให้หน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะ
ให้อาจารย์เจอ
เอามาเข้ามาแหมมา ไหนก็มาแล้ว FC
ไหน ไหนไหนมาแล้วขอ แล้ว
FC FC เอามานี่นั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธิหลับตา เปิดแว่นถอดแว่นถอดจมูกแล้วกัน นะเอาอันนี้ใช่ของเราใช่ไหมอันนี้ท้าวเวสสุวรรณโนของเขานะ
ใช่ครับ
ไม้ใกล้นะไม้ใกล้เลยเอานี่ออกไปเอาทุกอย่างเลยออกไปเลย นะ เอา ลองดูแล้วกันผมไม่ได้พกอะไรมาผมว่าของคุณเนี่ยนะที่เป็นท้าวเวสสุวรรณนะดูให้แล้วกันนะถือว่ามีกรรมสัมพันธ์มีบุญสัมพันธ์กันหลับตานะอย่าฝืนนะ อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมังสุขังโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายะขาพันตาพัตตปุเวสะภูสะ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 ออกมาออกมาออกมาอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตออกมามึงมาจากไหน มึงมาจากไหน มึงแฝงมาจากไหน มึงมาจากไหน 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 มึงบอกกูมา มึงมาจากไหนมึงมาตามนักข่าวเนี่ยฮะ มึงมาจากไหน มึงมาจากไหนมึงจะออกไม่ออก ฮะ ออกไป มึงจะออกไม่ออกมาแฝงนักข่าวแดกทำไม มาจากไหน ฮะ ออกไป ฮะ มาจากไหน มึงออกไปเลยนะมึงออกไป มึงบอกมาจากไหน มึงออกไปมึงมาทำขาก็เสียไงฮะกูเห็นแล้วนะมึงไอ้เหี้ยแต่กูเกลียดพูดไป ไป
ชีวิตมัน
มึงจะเอาชีวิตทำไม ใครทำมา ใครทำมา ใครทำมามึงบอกมา ใครทำมึงมาใครส่งมึงมา มึงบอกมานะ ใครส่งมึงมา ใครส่งมาออกไป มึงออกไปเลยออกไปหลุดออกไปด้วยเวสะภุสะเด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 เวสะภุสะกระบองอยู่ข้างล่างเวสะภุสะเอาขวดน้ำมาเดเวสะภุสะเดเวสะขวดน้ำข้างล่างเนี่ยแล้วเอาน้ำออกเวสะภุสะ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 ออกไปเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะสักกะทาวุธังไปสักกะทาวุธังไปสักกะทาวุธังออกไปโอมพระคุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอาพยามนของกูนี้นะพัดให้ไปถูกไอ้ผู้ที่กระทำนะให้มันออกอยู่ในกบดูกล้องผมด้วยกล้องนะปล่อยดูกล้องด้วยกล้องผมอะ มันก็จะเหยียดอยู่ในไป ออกไป ออกไป ออกไปมึงออกไปออกไป ออกไปหลุดออกไปออกไป ไป ไป ออกไปอีห่าอย่ามาเก่งสำนักกูไอ้ผีเวร หลุดแล้วเป็นไง
อาจารย์สุดยอด
สุดไหมมึง
โอ้ย
มึงกับของมึงเจอของจริงนักข่าวเนี่ย เฮ้ย
อาจารย์ ไม่ใช่หน้าม้านะครับ
มึงมานี่ลุกขึ้นมา
หัวโล่งเลยอะ
โล่งไหมมึงมาสัมภาษณ์มึงบอกเวิร์กพอยต์ด้วยมึงบอกทุกช่องด้วยไอ้สัตว์ว่ากูแม่งขุนกวีเหี้ย หน้าม้าไหม
อาจารย์ของจริง
ของจริงหรือของปลอม
ของจริง
จริงไหม
จริง
มึงคุยให้ฟังว่ากูของจริงของปลอมกูใช้แค่เหรียญมึงนะ
โอ้ย โอ้ย อาจารย์ คือเห็นผมเห็นภาพเลยก็คือผู้หญิงคนนั้นแหละ
ใช่ไหม
ที่เห็นผู้หญิงคนนั้นแหละ เขาจะเอาไปอยู่ด้วย
ถูกไหม
ถูกครับ
กูไม่มีอาวุธมานะแต่จิตกูแม่งที่แข็งแกร่งและเก่งจริงเนี่ยใช้แค่เพียงเหรียญท้าวเวสเหรียญเดียวเนี่ย
โอ้
เจาะเข้าไปเนี่ยแล้วดึงวิญญาณออกมาได้เนี่ย ไม่งั้นแม่งขุนกวีศรีสยามจะดังเหรอมึงจำไว้
ผมโล่งเลยอ่ะ
โล่งไหมมึงไปคุยนะนักข่าวหลายๆคนที่ด่ากูเนี่ย
ครับอาจารย์
ว่ากูแม่งไอ้เหี้ยทำไมกูถึงดังกูติดตามกูล้านกว่า เพราะกูแม่งคือ
ของจริง
กูทำได้หมดอะไอ้เหี้ยทุกอย่างเห็นไหมความศักดิ์สิทธิ์ความขลังอยู่ที่ตัวกูไม่ได้อยู่ที่คาถาเหี้ยอะไรเลย เห็นยัง พยานดูนะ ดูเอาเงียบ งงไอ้เหี้ยเคยเจออย่างนี้ไหม กูไม่ได้เล่นมายากลนะเว้ย แต่กูมาไล่วิญญาณมึงเข้าใจน้องโบยัง
ผมนี่ เข้าใจครับผมมีบุญแล้วที่ได้มาหาอาจารย์
มีบุญไหม
มีบุญจริง
เออ
อยากมาหาตั้งนานแล้วไม่มีโอกาสได้มา
หน้าม้าไหมมึง
ไม่ใช่หน้าม้าเลยครับ
ไอ้เหี้ยมาถ่ายหน้าม้าให้สัตว์ขอคำศัพท์
ไม่ใช่หน้าม้าเลยครับ
เอาเถอะ
โอ้ย
ยังไม่บอกแล้วกันกูเป็นลูกศิษย์กูแล้วไม่ต้องกลัวผี
อาจารย์แล้วอย่างนี้ก็จะกลับมาอีกครับ
เอานี่ไปใส่คอมึงเห็นที่กูใช้ไหมบริวาร เอาไปให้คอซะ กูใช้เหรียญเนี้ยที่มึงเอามาให้กูคือเหรียญท้าวเวสนะ ท้าวเวสสุวรรณกูไม่รู้หรอกแต่ว่ากูสามารถใช้ไล่ผีได้ทั้งหมด ที่เป็นยักษ์อะ
ครับอาจารย์ ขอบคุณครับ โอ้ย
วิญญาณออกมาพูดเลย ก็คือมันไม่ใช่ตัวมึงกูบอกแล้วว่า ขาที่มึงเป็นอย่างนี้สุขภาพร่างกายเนี่ยคล้ายๆกับน้องโบเขาเลย
ใช่
อาการไม่ต่างกันอันนี้คือเป็นการ
นี่ ตอนนี้มันกินมานี่แล้วครับ
กินใช่ไหมไหนแม่ถอดเดี๋ยว ดูกินไปไหน
ตรงเนี่ยข้างเนี้ยครับ
ดูเอาเห็นไหมดู
กินมาแล้วก็ดันหลังแต่ตอนนี้โล่งมากเลยอาจารย์
โล่งนะ
โล่งครับ
หายแล้วไปเอาถังน้ำมนต์เดี๋ยวค่อยเสร็จแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำมนต์ไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปรู้ป่ะ
รู้ครับอาจารย์
ใช่ไหม
อาจารย์ขอบคุณครับ
เออเอามาถึงมากราบเลย
ขอบคุณครับอาจารย์ ครับ ขอกราบเลยครับอาจารย์ โอ้ เนี่ยแหละอาจารย์ของจริง
ของจริงนะ
ของจริงจริงอาจารย์
เอาเดี๋ยวดูหาว่าหน้ามาอีกดูนะครับผมนะ นักข่าวนะครับหน้าเสียเลย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
พี่นอนพี่หลับ
พี่ไม่รู้ตัวนะเว้ย
พี่ง่วงพี่ง่วง
ง่วงไหม
ไม่รู้ตัวจริง
เอา
ยอมแล้วไม่รู้ตัวจริง
ยอมรับรู้ตัวไหม
ไม่รู้ตัวอาจารย์
ทีนี้เรารู้เหตุผลหรือยังว่าคนน้องโบเป็นไง
รู้เหตุผลแล้วครับ
ว่าเฮ้ยทวินน้องโบทำไมถึงโดนอย่างนี้ทำไมคนถึงร้องกัน รู้ยังว่าทำไมขุนกวีถึงดัง
รู้แล้วครับ
รู้นะ
มันเหมือนกับอะไรสักอย่างที่ออกไปจากหัวเลยอะ
อ๋อเหรอ
ตอนนี้คือผมโล่งมากและรู้สึกมีแรงมากกว่าเดิม ตอนแรกคือเวลาทั้งเดินทั้งขับรถทั้งอะไรเนี่ยมาเนี่ย มันเป็นคนไม่มีแรงเลย
อืม
แล้วก็กินนู่นกินนี่บางทีก็ป่วยบ่อยเข้าโรงพยาบาลบ่อยเงี้ย ว่าต้องเกี่ยวกับตรงนี้แน่นอน
แน่นอนไปหาลงมาหาหมอไม่หายหรอก
ครับ
นี่เข้าใจแล้วนะไปอาบน้ำอาบน้ำมนต์ล้างซวยล้างสิ่งไม่ดีออกไปนะรู้ป่ะมึงหายแล้วตายแล้วเกิดใหม่นะ
ครับอาจารย์
ถามหน่อยนะ
ครับ
ก่อนที่อาจารย์รักษาเนี่ยเชื่อมั่นในตัวอาจารย์ไหมหรือว่าถูกหลอกลวงหรือ
ครับ ผมเชื่อมั่นในตัวอาจารย์เพราะ
เอา
แต่ยังไม่เคยเจอจริงไง
ว่าผมก็คือตามใน Facebook อาจารย์มาแล้วก็ดูตั้งแต่หลายๆคลิปมา ก็เลยแบบเชื่ออาจารย์แต่ว่า ในหลักการทำงานของเราเนี่ยเราไปแต่ละจังหวัด เราบอกมันไม่มีโอกาสที่เราจะได้มาหาอาจารย์แน่นอนแต่วันนี้ได้มีโอกาสมาหาอาจารย์แล้วก็เลยขอ กราบอาจารย์แล้วก็ขอให้อาจารย์ดูให้หน่อย
อืม
แต่ไม่คิดว่ามันจะมีของในตัวออกไปขนาดนี้
อย่าไปออกด้วยกันไม่ได้การปอเปี๊ยะไปถามปอเปี๊ยะออกคู่เลย
โอ้
กัน
โอ้
น่าจะไปนะน่าจะไป
นางงามเลย
ครับ
จะได้ไปออกกับปอเปี๊ยะคู่เลยไปเดี๋ยวบอกปอเปี๊ยะให้
ครับ
เอา
ไม่คิดว่ามันจะมีในตัวตัวเองอ่ะ
มันมีดิเห็นตั้งแต่แรกที่นั่งข้างกูแล้วมึงเชื่อไหมว่ากูเห็นแต่กูไม่พูดไง
โอ้
มึงเชื่อไหมว่ากูเห็น
ครับอาจารย์
แล้วแต่กูไม่พูดไงกูบอกเดี๋ยววันเสาร์มึงมาก็มาทีนี้มึงขอมึงเอาเหรียญทเวศยื่นมาให้กูมึงจำได้ไหม
ครับ
มึงเอาเหรียญทเวศยื่นมาปั๊บขอปลุกหน่อยอ่ะกูไม่มีอาวุธเว้ยแต่กูบอกกรรมสัมพันธ์กันแล้วกูเลยปักเข้าไป แล้วอย่างที่เห็น มึงคิดว่าจะมีพลังขนาดนี้
โอ้แรงมากอาจารย์
แรงมาลักษณะเหมือนจิ้มแบบแรงจริง
แรงจริงครับ
นั่นแหละหายแล้วหายแล้วตายแล้วเกิดใหม่เดี๋ยวมาอาบน้ำเดี๋ยวข่าวไม่ทันข่าว อาบน้ำมนต์
ครับ
เฮ้ยเอา สบายสบาย ดูแล้วกันนะเดี๋ยวรอไปด้วยกัน ที่บอกนะ
เรียนไม่สุด
คือเราเห็นไงที่เห็นมาที่บอสัมภาษณ์ว่ากูเห็นนะกูเห็นจริงนะแต่กูไม่ไปยุ่งกับกรรมใครไง ถ้ามันไม่นั่งคุกเข่ากราบกูขอเป็นอาจารย์นะเว้ยกูก็ไม่ช่วยนะเพราะกูไม่เสือกกับกรรมใครไง ที่ดูได้สดอยู่นะบางทีเนี่ยผมรู้ผมเห็นแต่ว่าผมเป็นคนไม่เสือกกับกรรมใครแต่เขามานั่งคุกเข่าต่อหน้าเอาเหรียญยักษ์ยื่นให้แล้วกราบขอฝากเป็นศิษย์ ผมก็ต้องช่วยแล้วเพราะสิ่งไม่ดีที่อยู่ในตัวเนี่ยอาจจะทำให้เขาเนี่ยบ้าหรือตายหรือเสียสติได้นะ คุณสายมนต์ดำเนี่ยมีจริงแน่นอนนะมึงเชื่อกูเหอะ อย่าไปด่าเขาเลยนะครับอันนี้คือนักข่าวนะเว้ยช่องเป็นกลางช่องสื่อกลางเลยที่เขาโดนมานะครับผมนะ ถ้าเกิดเป็นแบบคนที่มานั่งหาว่ากูจัดฉากกันนะมานี่คือติดต่อมาสัมภาษณ์กูโดยตรงนะเว้ยอาจารย์ครับผมขอสัมภาษณ์กรณีน้องโบหน่อยครับแต่สุดท้ายเนี่ยนักข่าวมาโดนซะเองเนี่ย โดยกูเนี่ยอะแสดงแล้วกันนิดหน่อยแล้วกันเห็นแล้วมันรำคาญลูกตายพวกผีที่มันมาทำเนี่ยอย่างเงี้ย เกิดเขาไปตายแต่เราช่วยเขาได้เขารอดตายมันคือบุญและกุศลนะเหมือนเขาเหมือนตายแล้วเกิดใหม่พี่แมวเอาถังน้ำมนต์ให้เขาหน่อยพี่แมว เอาถังน้ำมนต์ให้เขาหน่อย ถังน้ำมนต์ให้ข่าวอ่ะ เดี๋ยวผมทำน้ำมนต์ให้ ถังน้ำมนต์เอาให้เขายังพี่แมว เอาถังน้ำมนต์ให้นักข่าวนิดนึง ได้เดี๋ยวแป๊บนึง อะไรนะ
หนูขอสัมภาษณ์อีกรอบนึง
สัมภาษณ์อีกรอบนึงเอามาได้มา ไหนๆมาทำทีเดียวเพื่อออก เดี๋ยวไปตัด เอามาสัมภาษณ์มาเดี๋ยวผมจะได้จุดเทียน เอามาถือเองเลยมันนักข่าวก็งงอยู่ตอนนี้หน้าตาแม่งดีขึ้นเลยแต่อาบน้ำมันหน้าตามึงจะเปลี่ยนเลยนะมึงเคยดูนะแล้วมึงจะเหมือนน้องโบเลย
เดี๋ยวก็ใส่ขึ้น
อะไรนะ อาจารย์คะอย่างกรณีเคสเมื่อกี้ของทีมข่าวเราอะค่ะเกิดอะไรขึ้นนะคะอาจารย์
มันมีวิญญาณที่ผมบอกไงว่าเห็นเป็นลักษณะวิญญาณเนี่ยอยู่กับตัวเขาทำให้ขาเขาเห็นไหมตัวเขาเนี่ยคือมันจะเขาจะรู้ด้วยตัวเองว่ามันจะไม่สุขกายสบายใจอ่ะมันทั้งจิตใจมันคือเอาง่ายๆว่าเหมือนอารมณ์แบบคนแบบไม่เป็นตัวของตัวเองด้วยแล้วปวดด้วยเจ็บด้วยโดยหาสาเหตุไม่ได้ไปหาหมอหมอก็บอกไม่เป็นไรปกติถูกไหม
ลักษณะอาจารย์ที่เห็นนะคะลักษณะเป็นยังไงอะคะ
วิญญาณเขาแฝงอยู่อย่างที่เขาฝันผมฝันเห็นวิญญาณอะไรเฮ้ยผู้หญิงไม่มีหน้านั่นแหละที่อยู่กับเขาอ่ะเป็นเงาสีดำที่ตามเขาอยู่ก็เหมือนที่ผมเห็นกับน้องโบอ่ะ ในนิมิตเขาตอนนี้เขาโดนเนี่ยอย่างที่เขาเห็น
แล้วเมื่อกี้ไอ้พิธีเมื่อกี้ค่ะอาจารย์คือเป็นพิธีอะไรยังไงอะคะที่ทางแก้อะไรยังไงที่อาจารย์ทำพิธี
ผมไล่พวกวิญญาณออกจากตัวคือต้องบอกก่อนที่นี่คือยักษ์ที่นี่คือวิมานอสูรของผม
ค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ยคือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ที่เคารพสื่อคือด้านหลัง ผมใช้สไตล์ของยักษ์ในการไล่ ขวดน้ำเนี่ยที่ผมใช้ไล่เนี่ยนะ ก็คือกระบองตีว่าเป็นกระบองขององค์ท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ยขอบารมีท่านเหรียญเห็นไหมเหรียญเขาเองนะปักลงไปเนี่ย ส่งพลังจิตเพื่อดึงไอ้วิญญาณตัวนี้ออกมา ดึงมันออกมาเลยออกมาให้เห็นกันเลยว่าวิญญาณเนี่ยดึงออกมาแทนตัวมันแล้ว เห็นไหมเข้ามาก็คุยเป็นปกติคือตัวเขาแต่สุดท้ายมาร้องผมร้องไห้สติตัดคือจิตที่บอกว่าแดกไปแล้วประมาณ 40% ใช่ไหมผมดึงไอ้ 40% เนี่ยออกมาเพื่อมาคุยกัน ปั๊บมันก็บอกโอ้ยกูจะเอามันให้ตายต่างๆที่พูดออกมาเนี่ยนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะสุดท้ายมึงจะไปไหมไปพวกนี้ไม่ค่อยยอมผมก็เลยอาวุธผมเนี่ยอยู่ในนั้นล็อกอยู่ถูกไหมที่เขาบอกอะล็อกอยู่ปั๊บเนี่ยผมก็เลยเอาน้ำมากระบองเนี่ยน้ำคือพระแม่คงคาในการไล่สิ่งชั่วร้ายอยู่แล้วที่ผมใช้แรกๆเลยที่ผมยังไม่ดังอะแล้วอย่างเนี้ยตีจน ตีร้องเลยขนาดเนี่ยพวกนี้ไม่เจ็บหรอกเห็นไหม เนี่ยเอามันร้องทำไมอะ ถูกไหม เดี๋ยวขอขังน้ำมนต์มาใกล้เดี๋ยวทำน้ำมนต์ให้เขาอาบ เดี๋ยวทำน้ำมนต์ให้เขาอาบนะอันนี้คือน้ำมนต์นะครับผมนะคือน้ำมนต์ผมจะดังมาก ในการทำน้ำมนต์นะแต่ส่วนใหญ่ผมไม่มีเวลาอาบให้ใครหรอกให้ไปอาบเองอาบในห้องน้ำนะแก้ผ้าอาบเลย นะแล้วก็บอกให้พระแม่คงคาเนี่ยไล่สิ่งชั่วร้ายอยู่ในตัวเนี่ยออกไปรู้ป่ะนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อาบน้ำนะอาบให้ดีนะตายแล้วเกิดใหม่นะ ไปเอาไปอาบน้ำไหมหนุ่ม โอ้ยมึงไม่ต้องเอาตังค์ให้กูหรอกอ๋อเอาเสื้อซื้อเสื้อโอเคตัดทาซื้อเสื้อเลยมึงเอาไปโอ้โหเอา ซื้อเสื้อเลยนะครับผมตอนนี้ อ่ะ อันนี้ผมไปสร้างท้าวเวสสุวรรณนะเอานี้เอาไปนะเอาไปอาบน้ำมนต์เติมให้เต็มเลยนะแล้วอาบตั้งแต่หัวจนเท้าแก้ผ้าออกนะอธิษฐานว่าแม่คงคาล้างสิ่งไม่ดีออกไปนะมึงหายแล้ว สบายแล้วทีนี้
มีแรงขึ้นเยอะเลย
มีแรงขึ้นเยอะเลยนะ
เราไปอาบตรงไหนได้บ้างครับ
ในห้องน้ำในห้องน้ำห้องน้ำเลยเอาห้องน้ำ สบายสบาย เปิดเลย เปิดพัดลมร้อนไล่ผีแล้วร้อน ธาตุไฟเยอะ มีบุญมีบุญมีบุญเจอกันคนบางทีต่อคิวไม่ได้รักษาอย่างนี้หรอก ไปจะรอผมเที่ยงคืนตีหนึ่ง ประจำแหละ เวิร์กพอยต์มาได้ข่าวทำข่าวน้องโบได้ข่าวนักข่าวเอง หรือไปตัดในนี้ก็ได้นะผมก็มีนะถ้าเกิดไม่ทันก็ไปตัดในที่ผมไลฟ์อยู่นักข่าวชกเวิร์กพอยต์ real time ของจริงมันพิสูจน์ได้ทุกที่เว้ยฮะกูเก่งทุกที่แหละกูเก่งทุกชุด เก่งทุกอาวุธไอ้เหี้ยทุกอย่างกูเป็นอาวุธได้หมดขวดน้ำขวดน้ำเนี่ยกูรักษาได้หมดแหละ นะ นางงามก็เขาก็โดนกูก็รักษาให้นักข่าวแล้ว รักษาได้หมด ขอให้มีวิญญาณนะถ้าเกิดคนบางคนเป็นเจ้ากรรมนายเวรกูก็รักษาไม่ได้เหมือนกัน เอาโอเคเดี๋ยวตัดไลฟ์สดก่อนกูนะ อันนี้บริการรอบๆนะครับผมนะอันนี้นะครับผมนะช่องข่าวจริงๆนะครับดูแล้วกันนะนี่เวิร์กพอยต์นะครับขอบคุณมากนะช่องข่าวนะครับผมนะนะครับอันนี้ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับอย่าลืมวันงานวันที่24กันยายนนะครับผม24กันยายนนะครับที่สำนักวิมานอสูรนะครับอันนี้คือเศียรครูเศียรปู่นะครับเศียรปู่ที่จะครอบให้แต่ครอบปีหน้านะครับผมนะครอบปีหน้านะครับเศียรนี้นะ นะครับสำนักวิมานอสูรของผมนะครับผมนะ สวัสดีครับขอบคุณครับผม